ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เดี๋ยวนึงนะ โอเค เดี๋ยวนะ <laughs> กล้องเบี้ยวๆอ่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีลูกหนูหญิง สวัสดีนะคะ ลูกเจี๊ยบธนชชานะคะ สวัสดีลูกสายชนค่ะ นะคะ สดกว่านี้นะลูกก็ปากกระดีแล้วนะลูก สวัสดีน้องการสาวน้อยร้อยล้านลูก รูปสวยๆของครูนะคะ ที่เชียงใหม่ขอบคุณน้องการชนิการสาวน้อยร้อยล้านนะคะ สวัสดีลูกปุญญนุชค่ะ ลูกหญิงสกุณานะคะ ลูกหมูน้อยนะคะ ลูกน้ำนะคะ ลูกการสาวน้อยผู้มั่งคั่งนะคะ ลูกนัชยพลนะคะ ลูกเอิง ลูกเอิงอัญชิสานะคะ สวัสดีลูกเมย์ลูกปุ้มปุ้ย ลูกกบ ลูกจินตนาค่ะนะคะ สดมาก ลูกกาญจนา ลูกจ้าจ๋า เจ๊มวย แอร์พันล้านค่ะ แดดออกนิดๆ ลูกวิอุมาพรค่ะ ลูกน้ำผึ้งค่ะ ลูกมานีค่ะ สดกว่านี้ก็ปากกระดีแล้วลูกนะคะ ถามว่าแม่ทำอะไรกับตัวเองหรือยัง บอกเลยตรงๆ ยัง สวัสดีลูกกมลเนตรค่ะ <laughs> นะคะ ลูกอุ้มสาวน้อยร้อยล้านค่ะ เจ๊ต้อมอ่ะ เจ๊ต้อมแม่บ้านสวยรวยพันล้านนะคะ พี่ป๋องนะคะ ลูกจีรา จีราบอกเมื่อเช้าหนูไลฟ์สดเรื่องสมุดขายดียังกระเสกดีแล้วลูก สวัสดีลูกเอธนิดานะคะ สวัสดีลูกฝ้ายนะคะ ลูกมานีนะคะ อ่ะ ลูกการปั้นเงินล้านนะคะอุ๊ย แดดออก แดดออก แดดออกนิดนึง ชุดโดเรมอน ใช่ ชุดโดเรมอนค่ะ ลูกเอยา สวัสดีลูกลิตเติ้ลค่ะ สวัสดีน้องพินค่ะ สวัสดีลูกลิต้าค่ะ อุ้ยพระอาทิตย์อวยพรดีจังเลย <laughs> เดี๋ยว หาที่นั่งก่อนแป๊บหนึ่ง พระอาทิตย์อวยพร แป๊บหนึ่งนะลูก รอแป๊บหนึ่ง เก้าอี้มาหน่อย ตายยกเก้าอี้พี่หน่อยตาย ยกเก้าอี้พี่แป๊บหนึ่ง <laughs> อุ้ยสดกว่านี้ สวัสดีลูกออยนะน้องยูมิ สวัสดีลูกทานตาวัน สวัสดีลูกสร้อยค่ะ เนาะลูกอลิสา ชุดนอนมุ้งมิ้ง100ป่ะ ไม่ใช่ อันนี้เท่าไหร่150หรอ ใช่ไหม สวัสดีลูกเพลินค่ะ สวัสดีลูกบีดีค่ะ ลูกบีดีเมกาค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะ โอเค นะคะสวัสดีลูกปูเป้นะคะอ่ะ พระอาทิตย์ส่งวิตามินให้แม่นะคะ ออกจะร้อนๆนิดนึงเนาะ <laughs> สวัสดีลูกไอค่ะร้อนไม่เยอะแต่อ่านมองไม่ค่อยเห็นนะแสงจ้านะคะพระอาทิตย์อวยพรนะคะเราเป็นพระอาทิตย์เดียวเราไม่กลัวนะคะลูก ธัญพัฒน์นะคะ เจมวยบอกพี่โลกฝนตกแม่กำลังรับเงินชุ่มฉ่ำเลยเยี่ยมมาก สวัสดีลูกเดียววรกรค่ะสวัสดีน้องพินค่ะ สวัสดีลูกแมวค่ะลูกปิยดาค่ะ โอเคเนาะ สด <coughs> อ่ะ กรีดแม่มาลูกรู้เลยความสำเร็จของลูกโคตรง่ายโคตรสบายมันเป็นเช่นนั้นแหละ สดยันไส้ค่ะแม่ลูกเมย์บอก ใช่ไหมเห็นยันไส้แม่เลยเหรอลูกโห <laughs> ไม่มีใครจะสดเท่าแม่แล้วเหรอลูกนะคะสวัสดีลูกสุดารัตน์ค่ะลูกจันจินะคะ congratulation นะคะประกาศลาออกจากความจนเรียบร้อยแล้วจันจินะคะสวัสดีลูกนี้ลูกหญิงเวลตี้ค่ะลูกหน่อยยิ่งรักค่ะ อ่ะ ก่อนที่ครูจะไปอาบน้ำอาบท่า นะคะครูต้องมาให้พวกเราก่อนสวัสดีลูกแคตตี้ค่ะพร้อมไหมล่ะลูก พร้อมไหมคะสมุดขายดียังกระเสกเตรียมมาหรือยัง ฮะเตรียมมาหรือยังสมุดขายดียังกระเสก เตรียมหรือยัง มาเรามาทำสมุดขายดียังกระเสกกัน เตรียมปากกาขึ้นมาค่ะ ชิงดิงสวัสดีลูกซีแอนสกายนะคะลูกไอเบด้วยลูกบอยค่ะ สดใสเสื้อโดเรมอนชุดละ150 บาทลูกชยานิดค่ะ ฝนตกแดดออกค่ะแม่ อากาศดีมากลมพัดดีด้วยนะคะบ้านครูลมแรงนะคะ อ่ะ พร้อมไหมจ๊ะ นะลมพัด บางครั้งไม่ต้องรอพร้อม สวัสดีลูกนัด ไม่ต้องรอพร้อมสวัสดีลูกหนูนาด้วย โอเค มาเดี๋ยวเราจะเขียนสมุดขายดียังกะเสกกันเขียนก่อนนะเราเขียน ให้สมุดก่อนเลย สมุดขายดียังกะเสกนะคะ เขียนเลยลูก ขายดียังกะเสก คุณแม่นี่ใส่อะไรก็ดูแพงโอ้ยชุดละ150เลยลูกสวัสดีลูกแมวพิสมัยค่ะ มา ไม่ต้องรอพร้อมหรอกลูกไม่ต้องรอหน้าเป๊ะนะไม่ต้องรอผมม้วนนะไม่ต้องรอนะคะไปยืดผมก่อนไม่ต้องรอลูกทำมันเลยโอเคไหมคะทำมันทันทีเลยนะคะอ่ะเขียนหรือยัง เขียนหรือยังอ่ะโอเควันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ วันนี้วันที่เท่าไหร่11ใช่ป่ะ11 เดือน 10ค่ะ ใช่ไหม11 เดือน 10เรากำลังจะเขียนสมุดขายดียังกะเสกกันนี่ครูเขียนแล้วนะสมุดขายดียังกะเสกนะสวัสดีลูกโบแองเจิลลิเทิลด้วยนะคะโอเค นะมาเราจะทำสมุดขายดียังกะเสกกันนะคะเราก็จะเขียนวันที่ก่อน ครูเริ่มแล้วนะถูกไหมวันนี้วันที่11ถูกไหม คุยกับครูด้วยลูก ฮะ <laughs> มาเร็วลูกสมุดขายดียังกะเสก โอเค มาเร็วมาเขียนด้วยกันโอเค11 เดือน 10 60นะคะ เทคนิคการเขียนนะคะเวลาเราเขียนนะให้เราเขียน แบบได้มาแล้ว ขอบคุณออเดอร์น้ำหอมของฉันนะลูกคนเก่งของแม่วันนี้สร้างยอดขายปาฏิหาริย์มากๆเลยลูกแม่ออกกว่า 3,000 ขวดแม่และประทับใจจริงๆเลย อ่ะ เขียนค่ะ ขอบคุณเลย ตอนขอบคุณตอนคุณเขียนคุณต้องยิ้มด้วย ปิติด้วยรู้สึกด้วยเห็นไหมจักรวาลยังขานรับเลย5 6 7เห็นปะ <laughs> เลขเรียงอะเลขของแม่นะคะเห็นไหมคะ ใครที่ยังเกษตรขอบคุณก่อนขอบคุณก่อน อ่ะมา ครูเขียนนะคะก็คือครูเขียนบอกว่าขอบคุณน้ำหอมลูกรักของแม่วันนี้หนูสุดยอดมากสร้างยอดขายให้กับแม่เนี่ย 3,000 ขวดสุดยอดไปเลยลูกสมมติเราเขียนแบบนี้จะเขียน 30,000 300,000 ขวดเรื่องของเราโอเคไหมคะโอเคไหมคะอ่ะหนูเขียนไป เขียนแล้วยิ้มด้วย เขียนแล้วแบบบรรยายฟีลลิ่งลงไปด้วยเพราะเวลาเราอ่านเนี่ยจิตใต้สำนึกกับเราจะเชื่อมเป็นหนึ่งเดียวกันเวลาเราเขียนเราปลดปล่อยคำที่มีพลังงานเนี่ยจิตใต้สำนึกจะรับทันทีนะคะแล้วก็ ปล่อยขึ้นส่งตรงทันทีเลยโอเคไหมคะปล่อยขึ้นส่งตรงทันทีโอ้โหนี่นะสุด super premium แล้วนะขายดีมากแน่นอนนะใครทำคลิปนี้นะคะ ขอบคุณ หนูจดนะยิ่งเวลาหนูพิมพ์หรือหนูจดนะคะจะทำให้หนูเชื่อมต่อทันทีแล้วก็ใช้ทันทีหนูเสียบปลั๊กกับจักรวาลทันทีเลย เขียนด้วย feeling เขียนเร็วเขียนเลยเขียนเลย เขียนต้องมีถ้อยคำของเราด้วยลงไปด้วยนะลูกนะ มาเราเขียนสมุดขายดียังกระเสกันวันนี้คอยดูนะคะจะสร้างปรากฏการณ์ยอดขายถล่มทะเลืองทลายให้กับทุกคนแน่นอนเราทำสมุดขายดียังกระเสกันลูกนะเขียนวันที่ขอบคุณเหมือนเราได้มาแล้วตอนเขียนอมยิ้มกุ้มกิ่มรู้สึกปิติแล้วก็ขอบคุณเขาด้วย ขอบคุณเขาด้วย ขอบคุณก่อนเลยนะขอบคุณอะไรอีก อ่ะมาพิมพ์บอกครูสิแล้วก็เขียนไปด้วย ขอบคุณไมดาสของแม่ หนูยอดเยี่ยมมากเลย ใครใช้ ต่างหลงรักหนู วันนี้ หนูสร้าง ยอดขาย 2,000 หลอด เก่งมากลูกแม่ เขียนยัง เขียนเลยลูกนะสำหรับใครเพิ่งมาบันทึกคลิปนี้ไว้ดูนะลูกนะคะหนูจะได้มีนะคะยอดขายดีๆแน่นอนนะคะขอบคุณแล้วเราก็ขอบคุณยอดเขาไปด้วยเข้าใจไหมลูก สมุดขายดียังกะเสก ไม่ต้องรอเป๊ะไม่ต้องรอหนูแต่งหน้านะคะตื่นมาหนูทำเลยนะคะไม่ต้องรอพร้อมอะไรทั้งสิ้นตื่นมาทำก่อนเลยตื่นมาเขียนสมุดก่อนเลยโอเคไหมคะไม่ต้องรอหุ่นเป๊ะหน้าเป๊ะไม่ต้องรอแต่งหน้านะคะเขียนก่อนเลยสมุดขายดีอย่างกระเสกถ้าวันนี้ใครเป็นพ่อค้าแม่ค้าอยากขายดีนะคะหนูก็นะทำสมุดขายดีอย่างกระเสกนะคะครูการันตีเลยถ้าทำแล้วปล่อยแบบที่ครูบอกนะคะวันนี้ก็ขายดีแน่นอนนะคะสร้างยอดปาฏิหาริย์อลาอลัมแน่นอนอ่ะ ต่อไปนะคะ ขอบคุณอะไรอีกลูก ขอบคุณ สบู่ล้างสวยของแม่ ล้างสวยอาบรวยของแม่นะลูก หนูโคตรเก่งเลย สร้างยอดขาย ล้านล้านก้อน เก่งสุดยอดลูกแม่ ใครใช้ก็หลงรัก หลงรักหนู โอเคไหม เนี่ยหนูขอบคุณแบบเนี้ย และหนูเขียนไปเลยหนูเขียนของหนูไปเลยเขียนจนแบบ เราสุดที่จะเขียนนะเขียนไปเลยเขียนไปเลย สมุดขายดียังกระเสกนะคะเวลาคุณเขียนคุณต้องขอบคุณก่อนพอขอบคุณปุ๊บเขาเก่งยังไงขอบคุณชื่นชมแล้วก็ขอบคุณที่เขาเก่งสร้างยอดได้เท่าไหร่ ขอบคุณชื่นชมเก่งว่าสร้างยอดเท่าไหร่แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณบ่อยๆแปลว่าเราอยู่คลื่นปิติสุข เนี่ยครูอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสบู่ล้างสวยอาบรวยของแม่เห็นไหมหนูโคตรเก่งเลยเห็นไหมขอบคุณ แล้วก็ชื่นชม แล้วก็บอกเขาว่าเขาสร้างยอดขายเท่าไหร่หนูสร้างยอดขายเป็นล้านล้านก้อนชมอีกละเก่งสุดยอดเลยลูกแม่ใครใช้ต่างหลงรักหนู เข้าใจยัง เข้าใจยัง เข้าใจยังลูก เขียนแบบเนี้ย ขายดีแม้ว่าหนูขายสินค้าอะไรก็ตามหนูลองไปทำดูนะลูกลองเอาไปทำดูหนูขายสินค้าอะไรหนูก็ไปเขียนสมุดขายดียังกะเสกนะคะครูยินดีแบ่งปันทุกแบรนด์สินค้าเลยไม่ว่าหนูขายอะไรอยู่หนูลองเปิดใจและเอาไปทำดู เอาไปทำดูเอาไปทำดูลูกนะคะสมุดขายดียังกะเสกนะคะเขียนไปเลยนะคะ แต่จะให้ดีใช้ Stone Magic ควบคู่ด้วยจะดีมากนะหนูจะมีพลังพิเศษในการขายของ <laughs> แอบอวย โอเคไหมอ่ะนะ วันนี้ใครที่ขายดีมากอยู่แล้วคุณยิ่งขายดีมากลงไปอีกนะคะถ้าคุณใช้สมุดขายดียังกะเสกโอเคไหมเสร็จแล้วขอบคุณอะไรอีกคะขอบคุณ ขอบคุณ เอเซน่า คนสวยของแม่ เห็นไหมขอบคุณแล้วก็ชม หนูเลอค่า ที่สุด ในจักรวาล ใครได้ กินหนูไป โคตรโชคดี เห็นไหมชมหนูสร้าง ยอดขาย ให้แม่ วันนี้นับแสนแสนกล่อง คนสวยเก่งที่สุด ได้ไหม ได้ไหม นี่แหละคือเทคนิคการเขียนสมุดขายดียังกะเสกค่ะหลายคนไปเขียนแค่ขอบคุณยอดขายขอบคุณสั้นๆน่ะ feeling ไม่มาการชื่นชมไม่มี ของก็ต้องการการชื่นชมสินค้าก็ต้องการความรัก จากเราต้องการคลื่นปิติสุขจากเราต้องการการให้พลังจากเราวันนี้จะเขียนแล้วไม่ success เลยถ้าคุณไม่เขียนแบบที่ครูบอกคุณนะคุณจะเขียนแบบแก่นๆก็จะสำเร็จช้ากว่าคนที่เขียนแล้วใส่ feeling แบบที่ครูบอกลงไป โอเคไหมสมุดนี้สมุดขายดียังกะเสกหนูจะสร้างปาฏิหาริย์ของยอดขายหนูในทุกๆวันหนูจะทุบสถิติตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกๆวัน ไม่เกี่ยว กับจำนวนว่าวันนี้เรื่องจริงมันจะได้จริงหรือเปล่าแต่ให้หนูฟินในอารมณ์ตั้งแต่หนูเขียนแล้ว finale ไปเลยเนาะครูการันตีค่ะชาตินี้เห็นแน่นอน ยอดถึงแน่นอนสบายสบายค่ะเขียนตามเท่าที่ใจเราปรารถนาเขียนตามเท่าที่ใจเรามีความสุข ขอบคุณชื่นชมสินค้าบอกจำนวนแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งนะครูพูดเรื่องเอเซนาให้ฟังขอบคุณเอเซนาคนสวยของแม่หนูเลอค่าที่สุดในจักรวาลใครได้กินหนูไปโคตรโชคดีหนูสร้างยอดขายให้แม่ วันนี้นับแสนแสนกล่องเก่งที่สุดเลยลูกสาวแม่ เห็นไหม เห็นยัง เข้าใจไหมลูกอ่ะเดี๋ยวเราจะขอบคุณต่อนะ ขอบคุณ โลลิต้า คนสวยคนเก่งของแม่ ใคร ได้กินหนู เด็กลงทุกคน สุขภาพดีทุกคน ดีขึ้นทุกคน ใครๆก็หลงรักหนู ขอบคุณ ยอดขาย 100,000 กล่อง ในวันนี้ นะลูก หนูสุดยอดจริงๆรักนะ ได้ไหม เขียนกี่อย่างแล้วแต่เราเลยลูกมันเป็นสมุดขายดียังกะเสกเขียนเยอะก็ได้ก็ดีกับเราไง เขียนเยอะก็ดีแล้วแต่หนูเลยหนูอยากเขียนกี่อย่างหนูขายสินค้ากี่อย่างหนูก็เขียนไปสิลูก โอ้โหนี่มันแบบจริงๆเนี่ยแบบนี้มันต้องไปอยู่ในคอร์สนะมันไม่ได้มาอยู่ฟรีนะหน้า Facebook นะอันนี้เอามาให้ฟรีนะ เอาไปทำ ขอบคุณมากส่งผลดีกับใครคะ ส่งผลดีกับเรา ส่งผลดีกับเรายิ่งเราอยู่คลื่นปิติสุขเท่าไหร่นั่นหมายความว่าสิ่งดีๆดึงดูดเข้าหาเราเร็วเท่านั้นขอบคุณน้อย เหมือนสตาร์ทปิติสุขนิดเดียวอ่ะจบแล้วเหรอ ยังไม่ทันจะเสียบปลั๊กดีเลยถอดปลั๊กแล้ว เข้าใจไหมคะ เข้าใจแล้วเนาะวันนี้ครูเขียนให้ดูแบบนี้เลยหนูจะได้เอาไปทำกันนะคะครูก็เขียนจริงนะคะนี่ เห็นไหม ครูก็เขียนจริงไปกับพวกเราทุกคนนะคะ อยากขายดีดูคลิปนี้และทำความเข้าใจสิ่งที่ครูบอกพวกเราแบ่งปันพวกเราทุกคน ชื่นชม ขอบคุณชื่นชมขอบคุณยอดขอบคุณเขาอีกครั้งหนึ่งยิ่งดีค่ะทำแบบนี้สินค้าทุกตัวรักเรามาก บางทีแค่คิดยอดก็ไปแล้วค่ะ เพราะเทคนิคนี้ครูก็ใช้อยู่ คือครูใช้จริงๆอ่ะไม่งั้นครูจะเอาอะไรมาสอนเราล่ะ ตื่นรู้เลยขายดีแน่นอนวันนี้หนูจะขายดีตราบเท่าที่หนูจะกล้าระบุลงไปตราบเท่าที่หัวใจหนูจะรู้สึก สวัสดีลูกทุกคนเลยสวัสดีลูกชินด้วยนะคะลูกแคตตี้ด้วยลูกเอเอด้วยนะคะเจ้าหญิงแนนซี่ด้วยไปดูคลิปนี้นะคะแล้วหนูจะสร้างปาฏิหาริย์แห่งการขายที่โคตรง่ายโคตรสบายนะคะกับสมุด ขายดียังกะเสกby ครูสิตานะคะตั้งใจทำตั้งใจให้ตั้งใจเก็บทุกเม็ดให้กับพวกเราให้เรามีความสุขไปกับครูนะคะไม่ต้องรอพร้อมไม่ต้องรอเป๊ะไม่ต้องรอแต่งหน้าไม่ต้องรอเซ็ตผมเขียนในทุกๆวันเราจะสร้างยอดขายปาฏิหาริย์ในทุกๆวันไม่ว่าสินค้าอะไรที่เราขายอยู่เราสามารถนะคะขายดียังกะเสกได้เลยนะคะ สนับสนุนสินค้าไทยให้ไปไกลระดับโลกนะคะไม่ใช่แค่แบรนด์ Stone Magic นะคะไม่ใช่แค่แบรนด์ Stone Magic นะคะแต่ทุกๆแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ไทยแล้วหัวใจมุ่งมั่นที่จะช่วยให้คนนะประสบความสำเร็จมีชีวิตที่เปลี่ยนเหมือนกันครูก็อธิษฐานจิตให้ทุกแบรนด์สำเร็จเหมือนกันนะคะไม่ใช่แค่แบรนด์ครูจะขายอะไรก็แล้วแต่เราเลยนะคะ เนาะโอเคไหมนะคะ แล้วเจอกัน <laughs> นะครูเขียนให้เราดูแล้วนะคะกับสมุดขายดียังกะเสกที่เหลือเราไปเขียนเอง โอเคนะแบ่งปันฟรีๆนะคะ มาเจอกันนะคะใน Miracle of Life นะคะ4แคมป์4นะคะวันนี้ 30,000 บาทนะคะรีบลงทะเบียนรีบจองแล้วมาเจอกันนะคะปิดรับวันที่20นี้เท่านั้นนะคะกับ Miracle of Life 4นะคะส่วนสุดยอดคอร์สให้จักรวาลทำงานให้ใครที่สร้างผลลัพธ์ได้โดดเด่นและแตกต่างแล้วคุณอยากได้ยอดนะคะที่มันมหาศาลมโหฬารนะคะไม่ควรพลาดคอร์สนี้กับสุดยอดคอร์สนะคะให้จักรวาลทำงานให้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของครูเองนะคะลูกเอี่ยวเข้าไปเรียนนะคะ ยอดเงินโอนแบบ ไปถามเขาได้นะคะว่าเรียนให้จักรวาลทำงานให้นะคะคนที่เรียนคอร์สนี้นะคะ90%ประสบความสำเร็จหมดเลยนะคะ สุดยอดคอร์สที่ราคาคุ้มค่าที่เราจะไปเรียนมากกับให้จักรวาลทำงานให้นะคะ 17,900 บาทนะคะถ้าหนูเรียนหน้าเพจเรียนฟรีๆกับครูหนูยังไม่ได้ผลลัพธ์ไม่ต้องลงนะจ๊ะไม่ต้องลงลูกเรียนฟรีไปก่อน ครูเป็นผู้ให้ที่แท้จริงครับขอเจริญรอยตามครูครับเนี่ยคือลูกชินนะคะลูกชินเป็นลูกชายของครูเองนะคะลูกชายในแคมป์นะคะไปแคมป์2นะคะชินสร้างยอดขายกว่า34ล้านที่ครูบอกนะคะ ชินไม่ได้ขายแบรนด์ครูแต่ชินนะคะออกไปสร้างคุณค่าให้กับผู้คนนะคะ ชินก็สามารถนะสร้างยอดกลางอากาศได้34ล้านบาทนะคะลูกศิษย์ครูเก่งๆทั้งนั้นเลยพวกหนูที่ดูกันตอนนี้หนูก็ลูกศิษย์ครูนะคะและหนูทุกคนนะคะเป็นลูกครูเช่นเดียวกันนะคะด้วยรักจากใจจากครูนะเอาไปทำนะลูกนะคะบันทึกคลิปนี้ไว้ให้ตัวแทนเราดูบันทึกคลิปนี้ไว้ส่งต่อนะใครที่เขาขายของไม่ดีบอกลองเปิดใจลองทำดูไหมสมุดขายดีอย่างกับเสกเราทำเองก่อนให้ได้ผลลัพธ์เก็บคลิปนี้แชร์แบ่งปันต่อนะคะครูการันตีว่าทุกแบรนด์สามารถขายของดีหมดเลยโดยเฉพาะเจ้าของแบรนด์ถ้าคุณทำยิ่งดีกับตัวคุณแน่นอนด้วยรักและปรารถนาดีนะคะจากครูสิตาคนนี้นะคะไปแล้วนะลูกแล้วย้อนดูนะคะไปแล้วไม่ต้องรอเป๊ะทำเลย ทำทันทีไปอาบน้ำก่อน <laughs> ไปแล้วลูก love you